สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องไนท์สวีเดนนะคะ วันนี้ไปปั่นจักรยานไปดูผักป่ากัน ไปดูกันว่าจะเจอผักอะไรบ้าง ไปติดตามชมกันนะคะ แดดดีมากเลยครับวันนี้ นี่ อันนี้ดอกลูพินนะคะนี่ เป็นวัชพืชนะ แต่ดอกมันสวยนะ สีม่วง เนี่ยมันจะชอบขึ้นตามข้างถนนนะ แต่มันขึ้นเยอะๆแล้วมันจะสวยนะ มันขึ้นเอง เป็นวัชพืช ดอกลูพิน นี่ ไม่เห็นหญ้าหางม้าก็ขึ้นเยอะเลยเนาะ นี่ ฮอตเทลหรือว่าหญ้าหางม้าค่ะนี่ เอาไป เรียกอะไร ทำเป็นน้ำมันอ่ะ แก้ผมร่วงอะค่ะ นี่เก็บไปแล้วก็เหมือนกับไปเคี่ยวกับน้ำมันอ่ะ แล้วเอามาใส่ผมเนาะ แก้ผมร่วง ฮอตเทล ไนท์ก็เคยทำนะ มันก็โอเคนะ แต่ต้องใช้เป็น เขาเรียกอะไร ติดต่อกัน อันที่แบบกินก็ไนท์ก็ไม่แน่ใจนะ มันมีแบบกินได้กับกินไม่ได้ แต่ในส่วนมากก็ไนท์ไม่เคยกินนะ นี่มาเก็บ ตำแยฝรั่งอีกแล้วค่ะ วันก่อนเอาไปทำซุปอ่ะ อร่อยนะคะ ทำซุปอ่ะ กลิ่นหอมอร่อย แฟนทำแต่ว่าฝรั่งเขาชอบเอาไปทำซุป ยอด นี่ ตำแยฝรั่ง วันก่อนใส่ถุงมือแบบไม่แน่นหนา วันนี้ใส่ถุงมือยางมา ป้องกันมาอย่างดีนะคะ โอ้ย แต่ก็ยังรู้สึกอยู่นะ ตำแย ตำแย ตำแยตอด ขนาดใส่ถุงมือยางทำไมรู้สึกคัน โอ้โห นี่ ครั้งต่อไปต้องเอากรรไกรมาแล้ว แสบๆคันๆค่ะ ตำแยตอดดีดี แถวที่ไนท์อยู่ไม่ได้เจอผักเสี้ยนเลยอะ ผักเสี้ยนฝรั่ง เจอแต่ตำแย เพื่อนๆมีเมนูอะไรแนะนำบ้างหรือเปล่า ตำแยแนะนำไนท์หน่อยนะ ไนท์ก็หาให้ฝรั่งทำซุปตำแยอร่อย นี่ ซุปกินกับไข่ต้ม มีวิตามินซีสูง โอ้ย อวบดีจังแท้ แดดดีดี โอ้ย แสบๆคันๆ นี่ขนาดใส่ถุงมือยางนะคะนี่ รู้สึกยุบยิบยุบยิบเนี่ย นี่ฝรั่งขี่รถผ่าน เออปั่นจักรยานผ่าน งง โอ้ย โอ้ย พอแค่นี้ก่อน ไม่ไหวอ่ะ ตำแยตอด นี่ เมื่อกี้ไนท์ก็เข้าไปหาเห็ด เห็ดอะไรแล้วนะ เห็ดมอเรียวอ่ะ ภาษาไทยเรียกเห็ดอะไรไม่รู้อะ มันจะชอบขึ้นที่ป่าเหมือนที่ก็โดนตัดไม้ไปอ่ะ แต่ก็ไม่มี ไม่เจอ ไนท์ก็ไม่เคยเจอนะ เห็ดมอเรียว ตามหาต่อค่ะ นี่ เฟิร์นสามห้ามหรือว่าวาราบิเยอะเลยอ่ะ โอ๊ย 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 ตกหล่น ดูดิ เต็มเลย แต่ไนท์ก็ไม่เคยกินเนาะ เฟิร์นสามห้ามวาราบิ ใช่ไหมอ่ะ สามห้ามหรือเปล่า นี่ แต่ไนท์ก็ไม่เก็บหรอก เอามาให้ชมเฉยๆ ไม่เคยกินเนาะ แต่มันจะเหมือนจะ ทำไมมันจะมีขนด้วยเนาะ คนละแบบกันหรือเปล่า นี่ โอ้ย แต่อวบมากเลย <laughs> นี่ก็สามเนาะ ไม่รู้สามง่ามหรือเปล่า นี่